สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand วันนี้นะครับน่าสนใจมาก วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูระบบที่ผมคิดขึ้นมา โดยการปลูกพืชแบบอินทรีย์ ซึ่งเราสามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะ ไปปลูกนะครับ เพื่อทดลองเนี่ย ข้าวนะครับ แต่กอดีมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจะปลูกในระบบในน้ำเนี่ยหรือว่าไฮโดรโปนิกเนี่ยเราต้องใช้ปุ๋ยเคมีเท่านั้นนะครับ แต่ผมพัฒนานะฮะตอนนี้เราสามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และผมทดลองนะครับ เกิดการลองผิดลองถูกและเรียกว่า แก้ปลดล็อกนะครับ อีกหนึ่ง step เลยโปรเจกต์ที่ผมทำนะนั่นก็คือจากน้ำหมักชีวภาพ ตอนนี้ต้นข้าวจากหนึ่งต้น การแตกกอโดย ปลูกพืชในน้ำ นะครับ ผมต้องบอกเลยว่า แตกได้ดีมาก ต้น สูงพอดีนะครับ เวลาออกรวงจะพอดี อันนี้คือปลูกพืชในน้ำนะ พี่น้องเห็นเปล่า แต่จะมีตั๊กตงตั๊กแตนมากินบ้าง ให้น้ำหมัก ตัวเดียวผสมกับน้ำ ความสูงประมาณนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบ ถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะ อันนี้กล่องโฟม และระบบผมทำยังไงนะ ก็คือมีกล่องโฟม มีน้ำ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์อ่ะวันนี้จะอธิบายว่าผมทำยังไงนะ ถึง ถึง ถึงต้องทำแบบนี้แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้าง ดูระบบราก อันนี้คือ ระบบรากจากการใช้น้ำหมักชีวภาพ เท่านั้นนะครับ รากออกตึมโตได้ด้วย น้ำหมักชีวภาพก็คือปลาทะเล การแตกกอจากหนึ่งต้นเท่านั้น ถ้าใครติดตามก็เห็นแรกผมว่าเยอะมาก เดี๋ยวจะนับจริงๆจังให้นะ เมื่อตอนที่เขาออกรวงแล้ว สะสมอาหารนะครับ ไว้กับลำต้นการแตกกอดี ทีนี้ระบบผมทำยังไง อันนี้หน้าฝนนะ เดี๋ยว หน้าฝนครับ น้ำมันจะไอ ชาล้างปุ๋ยเราออกไปบ้างนะก็คือว่ายังไง ชาล้างยังไงก็คือเวลาฝนตกอะครับ ตกปุ๊บปุ๊บน้ำมันก็จะล้นออกไป อ่ะและพลังงานผมทำพลังงานเป็นแสงสะอาดนะครับ ตัวทดลองนี้เป็นข้าว ซึ่งถ้าปลูกข้าวได้นะครับ ผมว่าในอนาคตสามารถปลูกเป็นผักอย่างอื่นได้ด้วยนะ เพราะว่าข้าวเนี่ยก็ต้องการธาตุอาหารเหมือนกันพวงส่วนพวกผักสลัดหรือเป็นพวกพริกเป็นมะเขือเนี่ย ผมว่าทดลองต่อไปเนี่ยจะเจ๋งมากนะ ทีนี้ระบบผมทำยังไงครับ เป็นพลังงานสะอาดยังไง อันดับแรกก่อนหน้านี้ผมจะทดลองก็คือเป็นน้ำนิ่ง กับน้ำหมักชีวภาพแบบนี้ เรียนตรงๆครับ เกิดกลิ่นเหม็น นะครับ เกิดกลิ่นเหม็น ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่างั้นโอเค เราจะทำให้มีออกซิเจนนะฮะ วิธีทำออกซิเจนคือทำยังไง ก็คือมันจะเป็นหัวออกซิเจนตู้ปลาแบบนี้ ผมต่อใช้สองหัวนะ อาจจะหัวเดียวอาจจะเพียงพอก็ได้ เนี่ยถ้าหัวเดียวประมาณนี้ ถ้าสองหัวหัวนี้มันแรงก็คือแดดมัน ไม่แรงมากตอนนี้ครับ ถ้าแดดแรงมันก็ อ่าเรียกว่าแรงได้มากกว่านี้ แต่เท่านี้ก็ถือว่าน้ำนะครับ เกิดกระบวนการเรียกว่า นะครับ ไม่ให้เน่าเสียก็คือไม่นิ่ง โอเค กลิ่นก็ดีขึ้น แต่ มันก็ยังไม่หายนะ มันไม่ยังไม่หาย อ่ะเดี๋ยวปัญหาตรงนี้เสร็จ เอาเอาระบบให้จบก่อน วิธีต่อก็คือเป็นหัวออกซิเจนนะครับ ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดที่ผมใช้นะครับ ก็คือมันเป็นหลอดไฟแสงสว่างตอนกลางคืนนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็นำแผงตัวนี้ฮะมาต่อเชื่อมเข้ากันต่อตรงนะ เมื่อไหร่ที่มีแดดนะครับ มันจะทำงาน ตอนไหนที่ไม่มีแดดมันจะไม่ทำงาน ก็แสดงว่า อ่ามันจะทำงานประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ก็ทำให้ พืชเจริญเติบโตได้ แล้วกลิ่นน่ะไม่เหม็นนะ อ่ะส่วนต่อมาปุ๊บพอทำสักพักหนึ่งแบบนี้กลิ่นดีขึ้น แต่ยังไม่หายนะฮะผมใช้จุน ซี อี เอ็ม นะฮะก็คือเป็นตัวช่วยอ่ะโอเค cover กัน กลิ่นไม่เหม็นนะ เพราะก่อนในนี้ถ้ามันเหม็นเนี่ยก็คือว่ามันเน่าเลยออกมากัน อันนี้ไม่มีกลิ่นนะฮะ เวลาเติมนะ ผมจะเติมค่อนข้างจะเข้มข้น ผมจะใช้ประมาณแก้วสิบสองออนซ์นะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่ไปเลยครึ่งแก้วแบบนี้ ปึ๊บ เนี่ยเท่านี้นะครับกับน้ำสะอาด และเราก็นำ ตัวนี้นะครับแรกๆหนึ่งต้นเท่านั้นนะพี่น้องหนึ่งต้นเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะใช้เป็นอ่าพวกพริกเป็นมะเขือเป็นอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเป็นพวกผักสลัดนะนะเดี๋ยวจะต่อยอดให้นะถ้ามีคนสนใจนะครับแต่ระบบเนี้ยคือเห็นไหม แล้วน้ำหมักปลาทะเลนะครับที่ผมปลูกเมลอนได้ปลูกพืชได้ทุกชนิดเนี่ยนะดูมาปลูกข้าวการแตกกอจากต้นเดียว คือแบบเยอะมากอะครับพี่น้องแต่ว่าด้วยบางครั้งอะครับเวลาลมพัดเนาะน้ำมันเต็มเนาะด้วยระบบมันใหม่อยู่นะบางทีมันก็หงายแบบอยู่อย่างนี้บ้างนะเนี่ย แต่เขาก็ไม่ตายหรอกเพราะข้าวเขาค่อนข้างจะทนนะครับ เนี่ย เห็นไหมน้ำเขาก็ตีไปเรื่อยๆแบบเนี้ยพอกลางคืนเนี่ยมันไม่มีพลังงานมันก็จะหยุดแต่มันพอตอนเช้าเขาก็ทำงานอีกมันไม่เน่าไง ตอนนี้ผมรอให้ข้าวนะครับออกรวงนะ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมานำเสนอนะครับวิธีการและก็ การทดลองนะก่อนหน้านี้ก็คือปวดหัวเหมือนกันเพราะว่ามันเหม็นไงแก้ยังไงไม่ได้แต่ในที่สุดผมก็แก้ได้และผมก็จะพัฒนาต่อไปแต่ผมมาชวนพี่ๆนะครับ แล้วว่าพี่น้องหลายๆคนเนี่ยเผื่อใครอยากทำด้วยเนี่ยลองมาช่วย อ่าเรียกว่ามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็มาพัฒนาการทำ ปลูกพืชนะครับโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยก็คือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยผมทำมาถึงจุดนี้แล้วนะหนึ่งแก้มาแบบว่า อ่าเรียกว่า มันต่อยอดไปในรูปแบบจะเป็นน้ำไหลเป็นน้ำอะไรก็ได้เรารู้แล้วว่าถ้าน้ำนิ่งเนี่ยมีโอกาสน้ำเหม็นแน่นอนถึงจะใช้จุลินทรีย์นะก็จะเอาไม่ค่อยอยู่แต่ถ้ามันมีจุลินทรีย์ร่วมแล้วก็การเพิ่มออกซิเจนการตีน้ำนะครับมันจะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นอืมแล้วพืชโตได้นะอันนี้คือแบบสะใจมากของผมนะครับเพราะว่าผมพาทุกคนทำน้ำหมักชีวภาพเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลย ข้าวก็ต้นสูงต้นใหญ่นะครับส่วนมาถ้าปลูกในน้ำแบบเพียวๆเนี่ยให้เห็นกันชัดๆก็จะเดินเติบโตได้การแตกกอคือแบบจากหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับแต่ผมว่ามากกว่าสี่สิบต้นด้วยซ้ำนะครับถ้ามองจาก ตาตอนนี้แล้วเรามาดู ตอนออกรวงถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคกับผลงานการทำการเกษตรนะครับแบบ ใหม่แต่ต้นทุนก็คือไม่มีทุนเท่าไหร่นะครับก็ทำแบบบ้านๆไปก่อนนะเดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ มีเสียงด้วยนะ พลังงานสะอาดครับ